สวัสดีครับวันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังเนาะ แต่เจ้าไปกาดปรากฏว่าไปเจอปลาคนหนึ่งพอเจอหน้าป๊บเปิ่นบอกว่าโอ้ยหวัดดีอาจารย์ดีใจขนาดเจอวันนี้เหรอเอาก็ดีใจโอ้หวัดดีครับป้าไอ้นะเสร็จแล้วป้าเปิ่นถามกำแรกมาว่าจะได้หูกออาจารย์เนี่ยเมื่อใดประยุทธ์มันจะตายนี่โอ้โห จำนงไปบทถูกเด้องานนี่มาถามเจอี้นะครับกึดได้ทันทีทันใดว่าโอ้ยป้านะครับช่วงนี้นรกมันคงจะยังบ่พร้อมเพราะถ้าประยุทธ์ไปมันต้องไปไปเป็นขบวนมันไม่ได้ไปคนเดียวหรอกนรกมันยังบ่พร้อมป้าเนี่ย สวรรค์ช่วงนี้เปิ้นบ่ฮับประยุทธ์เนื่องจากว่าเอ่อมันทำเวรทำกรรมมือพี่น้องชาวบ้านไว้นักเนี่ยคนตุกเนี่ยคนลำบากสวรรค์เป็นปัจจัยให้ไปคิดเลยปะโตจำนงไปเกือบบทถูกนะครับอันนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังเนาะถ้าใครคิดว่าคำถามพี่น้องเนี่ยเหมือนกับป้าที่มันถามผมนี่นะกดหัวใจมาสักหน่อยแล้วว่าคำถามแบบอี้เนี่ยมันถูกใจก็ถูกใจก็กดหัวใจเข้ามาเด้อ <laughs> ถามยังบ่ถามถามว่าเมื่อใดประยุทธ์มันจะตายใครจะไปตอบได้อ่ะโอ้ยแค่ฮือยุบสภาแล้วก็ลาออกมันยังยากแล้วประยุทธ์จะตายมันซ้ำยากก้า <laughs> ครับขอบคุณครับวันนี้มาเล่าให้ฟังครับสวัสดีครับ